ปึ๊บ โอ้ โหตัวนี้หนักตึงเลย เหลืองอุยหุยปาด
แรงผมใส่เงี้ยปะนินโอ้ใส่นี่แม่ไม่
โอ้
หนักแขนบ่
โอ้มันมีไงอยู่ช่วงนั้นนี่
เอามันก็โอ้หางหางหางด้วนบักหางด้วน
มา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  มามามาบักมุมโอ้
โอ้ใส่ไงสาม
โห
แปะครึ่งกิโลตัวเดียว
ปาด หอดอยู่เด้นี่ห้าขีดนี่
เออแปะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือ นี่กัดกันปันเดียน
ก็พอได้
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องยามเศร้าๆครับผม เอาแล่นให้หนังด้วยนะ <laughs> สวัสดีพี่น้องยามเศร้าๆครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้อง มา นี่ครับด้านหลังเขายามบั้งลันกับพ่อใหญ่หนุ่ยครับผม เออเป็นกลับมาอีกแล้วครับผมฤดูกาลใส่บั้งลัน นะครับ จะ ปีหนึ่งใส่สองเทื่อครับอืม ได้หลายคือเก่าล่ะพ่อใหญ่หนุ่ย <laughs> เพราะว่าใส่หลาย นะจักหลังอยู่หันจักหลัง เจ้ ใส่หลายบ่ บ่แม่นได้ใส่บ่อยู่เนี่ย เออนะครับ นี่ ยามมาหันสามหลังครับผมสะอู้ดังบุญ เข่าสามเลย นะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ฝึกระยะยางยามมา ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ เนาะ หากินเหมือนเดิมเพราะใหญ่หนุ่ย ขายได้หลายบาทแล้ว มาใส่ได้จักรอบแล้วเนี่ย
วัดมาสายนี่บ้านมาเสีย
บ่แม่นตั้งแต่ใส่เดี๋ยวฤดูกาลเนี่ยตอนเนี่ย สี่รอบแล้วครับเอาไปประมาณร้อยโลแล้ว <laughs> พอวือนะ ไปขายมาแล้วเหลืออยู่แน่นอน
หายไปแล้วประมาณสามสิบกิโล
มาเบิ่งครับปลาไหลน้ำใหม่ครับผม ปกติน้ำมันสิแห้งแล้วหมดแล้วเนี่ย ฝนตกลงมาก็สิใหม่ จัดไป ดึงก่อนหลังนี้ดึงขึ้นมาก่อน ใช่ล่ะ นั่นดิ
อืมโอเคหนักอยู่
บอกแล้ว มาหลังไหนต้องเข้าหลังนั้นสิ นี่ครับ นี่อยู่ด้านใน
หลังเย็นว่าได้เย็นนี่ข่อยจะตายเลยข่อย อย่างเป้าใส่นี่
นี่ครับอยู่ข้างในเนี่ย
พี่ไก่ข่อยใส่สิบหลังได้ในทางด้วยนี่
เออ ช่วงช่วงนาเกี่ยวเข่าเตะ
บ่ บัดบ่บางหันแล้วบางฝนตกไหมไหมเนี่ยมันข่อย
เตะ นี่ครับ
น้ำมันมาแห้งอยู่
หลังนี้ได้หลังนี้คือว่าหลังนั้น หลังมาเบิ่งในหลังเขาอ่ะ อู้หลังนี้หนักครับ เขาคู่เลย
ใส่สามขีด
อู้หนัก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ้งครับ หูหน่อยพูด พ่อใหญ่หนุ่ยมักหูหน่อยๆ ไป เขาสองหลังครับสะหลังนี่ มาครับ ได้เวลาทำการแสดง อืมเขายาก่อนทวนทวน ถึกลักไฟแช็ก
อย่า อย่าว่าอันนั่นเด้ออย่าว่าไทยให้เห็นเด้อ
ว่ามันถึกลักไฟแช็กว่ะ
เหลืออีกประมาณ เกือบยี่สิบหลัง เดี๋ยวนี้แหละอ้อมน้องนั่นแหละอ้อมคลอง
เอาเลือถือ กินน้ำดุเถอะ มาครับผลประกอบการ มีจมว่าบ่ได้บ่ได้โอ้อยู่บ้านเป็นสิบโลผู้ใด
มันได้แล้วเบิ่งบ้างแน่เจ้านายเอ้ย ทางไหนมัน
ทางนั้นละทางไหนก็ได้ฮะ มาครับ
ใส่อันเจ้าบังเจ้าว่าเจ้าใด
ใส่ได้อยู่ใส่
อ๋อมันได้บ่นี่บังโอ้ดีดิ
เออมันก็คอกแรกอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เป็นได
ใส่หมัก
ใส่บ่ซ้ำแม่นบ่
หมักคูนที่คู่บ่าเอ้ย
บ่ซ้ำอันช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับเนี่ย
หมอมันแล้วแต่จังหวะ
จังหวะอิหยังจังหวะสามชาบ่
เลี้ยวจังหวะสั่งนะอันนี้นี่ใส่ไงอยู่ใส่ไงอยู่
อู้ ว่าบ่มีตัวใหญ่ก็มีอยู่เด้อเนี่ย
นี่นี่ตัวนี้
เดี๋ยวนับก่อนครับจากหลังแล้ว สามหลังที่สาม
โอ้ยอย่าเฝ้านับตัวอยากอาย
สาม
สามเต็มแล้ว
โอ้ พอได้ผัดเลยตัวนี้ ระดับ หาขายเนาะ ฮึบ โอ้ตัวสวยอยู่โอ
โอ้ใส่สวยใส่สวยอยู่
้
แต่เลี้ยงเมียได้อยู่ อ่ะอ่ะ
เลี้ยง
หนุ่ยเจ้าเดิมเจ้าเก่าโอ้ออกไปแล้ว
นี่โอ้ตัวนี้ ตัวขาวครับ ใส่เดียวกันเดี๋ยวนี้
มื้อนี้บ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ห่างกันปานใดดอกใส่ไปเลย ฮึบ ครับตัวไหม เออ น้อยๆก็นับเหมือนกันมีน้ำหนักเหมือนกันน้อยๆอยู่
ได้บัง มันได้บังละตัวมันยังดีได้อันบัก สิบบังที่
ชึบ ทำไมมันไปฆ่าอย่าง
ห่วยอย่าบอกว่าไม่แต่ขี้ดินเด้อ
นักขี้ดิน
โอ้ตัวกันทีนี่
เอาลงไหม
เมียนบ่
บ่มีดอกสนะ
โอ้
อย่าให้เน่าคาบังเด้อ
ตัวกันเด้เนามีมีเนาแล้วอยู่บ้าน
<laughs> เอาออกมาเบิด
ลืมลืมเปล่า
นะทางนี้ หลังเลียว เอ้าสิเข้าไปยังอีก ถอยหลังมัน มันหน่อยพูดแล้ววะนิ้วมันบ่สุก จักนิ้วนี่บังนี่
เนี่ยข้อยอยากได้รุ่นนี้เลย
นิ้วครึ่งบ่เนี่ย
โอ้เออ เขาดีเป็นตาไหน
ใส่ได้หลายพร้อมมา ฮึบ ว้า ฮึบ โอ้โหตัวนี้หนักตึงเลย เหลืองอุยหุยปาด
มึงไปอย่างบางเทนดู ปลาไหลได้บ่พอ
ทักมาถามหน่อยเด้อครับเดี๋ยวผมสิตอบแทนพ่อใหญ่หนุ่ยดอก อืมสูตรเหยื่ออิหยังก็ว่าไป
ครึ่ง
ใส่หดหนังงัวพุ่นล่ะพ่อใหญ่หนุ่ยอยากสิบอกอยู่
ไปตูไทยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เขาว่ากินแล้วมันเผ็ด ไปตูไทยกับบักพริกผงผสมกันฟักใส่กับเนื้อโครงไก่
ใส่ไปทั่วอีหลี <laughs>
แล้วก็ตับไก่ บ่อันนี้ ให้มันอึดเหงื่อก่อน ฉันบ่มีบักหอยผมก็ใส่สูตรนั่นล่ะ
เนี่ย
ตับไก่โครงไก่กับอัน แห้งเตาะ
สูตรลงทุนตัวเนี่ย
เอามันอันปะขนาดแรงผมใส่เงี้ยปานนี้โอ้ใส่นี่แม่ไม่
โอ้
หนักแขนบ่
โอ้มันมีไงอยู่ช่วงนั้นนี่
เอามันก็บังมันได้ตัวใหญ่หันบังหันมันได้เอียนหั่นน่ะ
ปาด ไปแย่งเก็บได้เด้นี่ไปแย่งเก่าหายไปบุ
ห่วยซื้อต่อซะไปอย่างนั้น
เก็บได้อยู่หน้าสวนพ่อใหญ่น้อย
ยืม อันเอาไปใส่นั่นยืมสิยืมไปจักมื้ออยู่นั่น บ่สิมื้อนี้เลี้ยงคือมื้อโอ้ย มันคุมเสี่ยงว่ะ อัน
โอ้
ตุ่มน่ะมันคุมเสี่ยง
ตัวดี บ่สิไปใส่อยู่มื้อนี้แหละ
บ่ทับท่าเว้าไปซะละ
<laughs> ไปหาใส่บังลันพุ่น
บังมันใส่ไงอันตุ่มเนาะต้องไป
เอา ถึงมือแล้วครับ สามได้อยู่เนี่ย สามสี่ ฮึบ เหลืออีกอยู่เป็นบ่เนี่ย โอ้บ่ยามให้หมดเนาะ
โอ้ยบ่พอได้เครื่องเสี้ยวเลย อย่างกี่ไรมันได้ ร้อยหลังเข้าห้าสิบหลังไป
โอ้สองโอ้ตัวแมน
เอ้าเบิดแล้ว
<laughs> ย้อนย้อนทีมสร้าง
อันใดมันหันหัวมานี่
ฮึบ อ่ะนี่ครับผมผลงานวันนี้ นะครับสำหรับ ปลาไหลจังหวัดอำเภอผู้ได้สงครับผม นะ มันมานมันมาน แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่หนุ่ยคือเก่าล่ะบ่หมานเพิ่นว่า <laughs> โอ้ปวดแขน นะนะครับ
แปดบังที่บ่ได้จัก
เนี่ย เอาให้เจ้าตัวพูดเลยเหยื่อมีหยังเนี่ย
บักหอยเชอรี่ครับผมทุบ
หอยเชอรี่
ทุบแล้วก็
ทูบ
ดินโพน
ดินปวกครับจอมปลวก
ที่ว่าที่ใส่ดินนี่อาศัยว่า ต้องการปริมาณหลาย
อ่า
แล้วก็สุดท้ายคือไข่เป็ด
อ่า
ถังสีหน่วยหนึ่งก็ใส่ไข่เป็ดสักสี่หน่วย
อ่าขาดว่าอะไรครับดินโพนเนี่ย
ดินโพนกับไข่เป็ดนี่ขาดว่าได้
เพิ่มปริมาณ
ขาดไม่ได้เหมือนไข่ ต้องมีไข่
บอกให้ฟังแหน่เหยื่อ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 ใส่หยังเนี่ย
บักหอย หอยเชอรี่
บ่แม่นที่เคยผ่านมาน่ะ
เคยผ่านมากับพวกโครงไก่
เออ
แล้วก็มาสับสับแล้วก็มีตับ
มันปีน เออ
แต่ว่าอันมูนั้นมันต้นทุนสูง
แต่ละช่วงบ่คือกันแม่นบ่
แมนครับผม
หน้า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 หนาวก็อีก
บัดนี้ คันแรงอีหลีผมสิใส่เงี้ยปลานิลย่าง
เออ
ปลานิลย่าง พวกกิโลละห้าสิบหกสิบบาทนี่นะประมาณนี้ปลานิลเด้
อ่า ก็ก็หลายสูตรครับ
เออ
เข้าเบิดแล้วว่าแต่มีเป็นไรเนาะ
ขอให้ได้หน้าแรงผมใส่เงี้ยปลานิลอย่างเดียวเพราะว่าบักหอยมันบ่มี
<laughs> ฉันมีหอยดิ
คันบักคันนานี่ผมสิใส่เงี้ยหอย
บ่แม่นขนาดแรงมีหอยก็ใส่หอยดิ
ใส่หอยครับผม
<laughs>
แต่ว่าขนาด
เข้าใจยากครับ
ต้นทุนมันสูง
<laughs> เอานี่ครับผลงาน
แต่ว่าบาง บางผมมาเป็นร้อยต้นทุนผมอยู่วางสามร้อยได้บาทเนี่ย อันเงี้ยปลานิลเด้ปลานิลต้นทุนมันสูงแม่นบ่
<laughs> เอามันก็สิได้คืนอยู่ดอกคันว่าใส่ใส่หม่อง
มันได้อยู่แต่ว่าเขาต้องใส่น้ำหนองแต่ว่ามันได้แต่ใส่ไงแต่ใส่เงี้ยปลานิลน่ะได้ใส่ไง
อู้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ หน้าแรงมันมีแต่ตัวใหญ่มันมีแต่รุ่นนี้นี่นี่
เออมันแต่ว่าต้นทุนมันสูง ต้องเอาไปเทียละห้าสิบบังบังอย่างที่นะ ได้อยู่ประมาณห้ากิโลประมาณนี้
อันนี้จักรู้ สามสี่
อันนี้ อยู่วังสาม
อืม
สามกลัวๆนี่แหละเนาะ
นี่ครับเจ้าของ
เดี๋ยวอีก ประมาณยี่สิบกว่าหลัง เดี๋ยวค่อยไปเทอีกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะเทตืมอีกอยู่
ครับผม
บ่ทันแล้วเดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่หมานมือนี่
เอาอีกแล้วบ่มาอีกแล้ว
บ่หมาน
มือแรงไปอีกอยู่แม่นบ่
ไปครับผมไปคือเก่า
เออไปคือเก่าเนาะหาขายนะครับ
หาขายด้วยครับ
ร้อยห้าร้อยห้า
ทักได้
<laughs> ทักได้
เสียนัด
<laughs> สาวสาวหน่อยทักได้บ่
สาวทำน้อยก็ทักได้เด้อค่ะ
<laughs> ไปครับอู้
แต่ว่า อันบ่มีเพจ
ความน้ำเมาไหล
บ่มีเพจวางไว้
ฮึบ เชื่ออันนี้ บางนิ้วน้อยๆครับ หันเอาเทไปแล้ว
บ่เออสั้นไว้ซั่นรถบ่เข้า
เอา <laughs> กะสิหูตัว <laughs> เสีย ไกลกันปานนั้นติ โอ้มีแต่บังบังจ้อยตัวเนี่ย
บางน้อยเพราะว่ามัน
ไม่ต่ำครับ
เห็นบ่มันเป็นจังซี่เด้ มันบ่แม่นว่ามันสิ โอเวอร์ได้ไป
นี่ยังเขาเป็นตัวนี้ยังเป็นตะกินดี
เนี่ยอยู่หม้องเก็มลิงนี่ล่ะหม้องข่อยเคยได้ทุกปีน่ะ
ในกุดอ่ะ
เดี๋ยวข่อยสิอันหม้องหันเดี๋ยวข่อย
มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยเบิ่งหางไหม
มันคือแข็งว่ะโอ้บ่แข็งดอก โอ้ตัวงามอยู่ขันไงหางจังเสีย
อืม
นี่ครับ ไป
โอ้ยหนักอยู่สองขีดอยู่
ไงอยู่
เออสองขีดเห็นบ่ มันเป็นหยัง เดี๋ยวข่อยสิมาอัดมันใหม่ บ่ยอมแพ้ดอกหม้องนี้
ทิ้งช่วงก่อนดิ
บ่น้ำมันบ่เตะ
เดี๋ยวหุ่นพุ่นนั้นยังแห้งอยู่เลยนะ
ตะกี้ เออกันน่ะน้ำมันบ่เตะนะ ห้วยมานี่ข่อยว่ามันสิบหลังนี่ข่อยว่าบ่มีพลาดจักหลังผู้เดียว อันนี้หยัง
เออ มันเลยตื่น
โอ้มันอันนี้มันบ่แม่นสิสามสิบปีแล้วสิที่มันตกมาถึง ท้องร่องตัวเนี่ย ที่มันเลิก
อ้าวมีครับ นี่นี่นี่
นี่รุ่น
ดึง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 อยู่
เบิ่ง
ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอตึงมือ เอา ดิ้นให้โชว์เลย อ่า
เขาอยู่บ่
ใส่ใส่เบิ้ง ใส่ทอดกรอบ
ตามหลังตัวหลังก็ยังว่าใช่เด้ แต่บักสิบหลังตัวหลังนี่สิ โอ้โห
เอ้ามีติดต่อกันเลยใส่ทอดกรอบเบิ้งแม่สิออกหูนี่ได้ปะ
อืม เดี๋ยวอยู่ประมาณ สี่ห้าหลัง เจ้าย่างไปพูดเลยได้
ชี้หาหลังเด้ เดี๋ยวนับให้
โอ้เจ้าย่างออกไปพูดเลยบ่ได้
โอเค ดึงออกไปเล่นมา
ย่างออกไปไหน ประมาณสามหลัง ไปรวดมันที่สังเกตประมาณสามหลัง
เห็นแล้ว เออ ลื่นลื่น โอ้ตำตำ ถึกถึก อันนี้ตัวงามอยู่นี่ ตัวสวย อืมโอ้หลังนี่ตำครับ เดี๋ยวไปที่เบิ้งครับ เนี่ยเหลืองอลาม นี่ มีปลาไหลอยู่ สูตรหากินพี่น้องมันก็ต้องใส่หลายๆอย่างสิล่ะ อันนี้บ่ถึก หมดแล้วหลังสุดท้าย เดี๋ยวไปเทให้ดูครับนี่ เขาบ่อหลังนี่ สูตรนี้ก็ บอกไปหมดแล้ว น้ำไหลแต่ว่าน้ำบังนี่ บ่เข้า เห็นปะเอ้าเทเบิ่งครับพี่น้อง ไป เทครับ เท
ตีตีตัว
<laughs> ตี
งาขาก่อนนั่น
อ่าอ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ถือนะเว้ยโอ้มันดูดกัน เอาครับ
มันเอียดดูดกันเนี่ยบ่ได้ยากดอกยันจะคดวะ โอ้ใส่ใหญ่อยู่บ่เป็นสองพี่สอง
มันมันกลับหัวบ่เนี่ย
โอ้ตีโอ้ตัวเดียวโอ้ยมาหาตัวกันเลย
โอ้ยตื่นเต้วเบิด <laughs> ทั้งเนื้อหัวออกทั้งเนื้อหางออก
ตัวนี้หนักว่ะ
เอามาตัวใหญ่นั่นแหละคิดว่า
บางเจ้าไปยามเลยแหละ
เอามันมีบ่เนี่ย
นี่
ฮึบ ค่อยๆเนี่ยอุ้ย
โอ้หางหางหางด้วนบักหางด้วน
มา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  มามามาบักมุมโอ้
โอ้ใส่ไงสาม
โห
แปะครึ่งกิโลตัวเดียว
ปาด หอดอยู่เด้นี่หาขีดนี่
เออแปะครึ่งกิโล
ว่ามันเป็นแผล ประสบการณ์หลาย
อืม ไปหยุมมันเนี่ยละ
พี่น้องเลย ทุ่มทุ่ม อย่าว่าว่ามีตัวใหญ่เด้อหนานี่มีคือกัน
ปลาไหลบางมันเลยตัวใหญ่แต่ว่าถ้ามันมีนะ เบิ่งไปอย่างเด็ก
สุดท้ายครับ อ้ายเจ็บ
ปลาไหลน้อย เป็นหาพ่อกันไหม
มือเลี้ยงเพิ่นไปใส่อีกครับ
มันอยู่บ้านบ่ได้
นอนเลี้ยง
ก็สิได้อยู่
เอาโชว์เนี่ย
พอได้อยู่ได้กิน
นี่ครับผม ปลาไหล
ใส่ไงใส่
พ่อใหญ่หนุ่ยครับผมสูตร
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้ยเอาออกแน่เนี่ยแน่ไม่เห็นกล่อง เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือ นี่กัดกันปันเดียน
ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ทั้งพี่ทั้งพี่เสียง
วิถีชีวิตบ้านนา หนุ่ยพาลุยสอง
จากโลนี่คิดว่าสี่
ประมาณสี่อยู่
เออ
ได้สี่โลละ
ตัวใหญ่
เอาแค่สี่โลพอมื้อนี้
อืมแม่นบ่ดอก
มื้อนั้นได้สิบแปดโลเนาะมื้อก่อนนั่น
สิบแปดโลนี่บ่เอิ้นแน่เนาะ
สิบแปดโลบ่ได้เพราะว่าฝนตกห้ามบัง
เอาครับผมไป กะสิลำลากันไปครับผมมื้อแลงเบิ่นใส่อีกเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งดอกกันมีเวลาเนาะตัวหาผมแต่ตีห้าพุ่นน่ะ <laughs>
อันนี้เปลี่ยนถุงบ่ครับนี่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนไปเลย
บ่ให้ติ
บ่เหลียว
โอ้ย ให้แน่
ถุงนั้นหายเนาะถุงนั้นมันหาย เจ้าของสิว่าเข้าบ้านสะดวกสิไปตัวสิไปใส่ปลา
โอเคจ้ะบ่ได้ไปนำเด้อดิ
เอาก็ไปเตรียมเจ้าของนั่นแหละ
บ่เจ้าของน่ะบ่ได้ไปนำเด้อซั่นดอกคันสิใส่อันปรากฏน่ะมื้อหลังจังว่ากัน
โอ
ให้ข้อยเช็ค้เบ็ดก่อน
มาทานมาทาน
เบ็ดเป็นพันเบ็ดปรากฏข้อย
ได้ ได้ ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
เออนะครับเรื่องหากิน อ่ะโอเคครับผมจังใดก็ ลำลาพี่น้องไปครับผม โอ้มือ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกันมาคลิปนี้จังใด
บ้านสงกบบ้านสงกบ หนุ่ยซุ่มกบ
เออนะครับติดตามได้นะครับผมก็สิมาถ่ายเรื่อยๆอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็หากินตลอดนะครับ เนาะ
ไปอยู่ขอนแก่นเด้อครับผม
<laughs>
หัวตะมาบ้านในอาทิตย์เดียวนี่
เออเพิ่นไปอพยพไปอยู่ขอนแก่นครับเดี๋ยวกลับมากลับไปไปมากลับมาเฮ็ดนา
ก็มาเฮ็ดนะครับผม
จักได้เฮ็ดบ่บูนาน่ะเฮ็ดอิหยังดูเอาติ <laughs> เออ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว แต่สิเกิดบ่เกิดบ่หันบ่ฮู้ สิไปดำนาอยู่หาอันรับสมัครอันสาวซ้ำน้อยมาดำโลกาช่วยอยู่เด้
<laughs> อีกแล้ว โอ้ย บอกแต่เรื่องสาวสมหน่อย เอาลำลาพี่น้องไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง มันๆนะครับหากิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวีดัสสวัสดีครับ